วันนี้ มีข่าว ผมจะเริ่มต้นจากข่าวเล็กๆ แต่มีความสำคัญ ข่าวที่ผมพูดถึง มันจะมาเสริม การวิเคราะห์ของอาจารย์ธงชัยนะครับ อาจารย์ธงชัยบอกว่าในสถานการณ์สิบปีภาวะโครงสร้างอย่างนี้ อาจจะมีการกวาดล้างปราบปรามครั้งใหญ่อีก ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้บอกให้ท่านเชื่อเพราะผมก็ไม่เชื่อนะครับเพียงแต่ว่าอาจารย์ธงชัยนั้นเป็น นักรัฐศาสตร์เป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็ท่านก็มองจากทัศนะของท่าน เพียงแต่มีรูปธรรมที่เราจะทำให้เห็นว่า เอ๊ะ ถ้าในภาวะการอย่างนี้ มีพลเรือนเป็นรัฐบาลแล้วเรายังจะมีการปราบปรามอีกหรือ ในเมื่อเรามีข่าวว่า คุณสุทินคลังแสง เป็นครูประชาบาลมาเป็นรัฐรัฐมนตรีกลาโหมแล้วยังจะมีข่าวอย่างนี้เกิดอีกหรือ ท่านจะเห็นนะครับข่าวเรื่องของคุณสุทินเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็จะเอาที่ปรึกษาเอาบุคคลสำคัญที่เป็นอดีตนายพล อย่างท่านนิพัฒน์ทองเล็ก เป็นนายทหารประชาธิปไตยนี่มานั่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วย แล้วยังจะเกิดอีกไหม แม่พูดถึงเรื่องนี้ วันนี้คุณสุทินออกจากบ้านมาทุกเช้าครับ จะมีทหาร สิบสี่นาย เป็นองครักษ์ครับมาดูแลความปลอดภัยจริงๆแค่คนเดียวหรือสองคนก็พอแล้ว รัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อสุทินนี่ไม่น่าจะมีศัตรูอะไรมากมาย แต่เขาจัดมาให้จนกระทั่งคุณสุทินนี่เสียวเลยครับ ส่องทีมารักขาสุทินคลังแสงศูนย์รักษาความปลอดภัยจัด เต็มคุ้มกันรัฐมนตรีกลาโหม นะครับส่งทหารสิบสี่นายคุ้มกัน ตลอดวันครับ แม่ เอ๊ะถ้าเรามีรัฐมนตรีกลาโหมเป็นพลเรือนมีที่ปรึกษามีทหารประชาธิปไตยมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอย่างที่ผมเรียนแล้ว มันยังจะมีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นได้หรือ อย่างว่าอาจจะมีการปราบปรามหรืออาจจะเกิดความรุนแรง ทีนี้ในโครงสร้างอย่างนี้ครับผมให้ท่านดูข่าวแล้วท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ย ข่าวอย่างนี้ มันน่ากลัวดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีการเปิดรับสมัคร กองพันจู่โจมรักษาพระองค์ รับสมัครจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นาย เป็นผลัดที่สอง ของปีนี้ปีนี้รับสองรุ่นแล้วนี่รุ่นที่สอง นะครับ รับอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นาย กองพันจู่โจมรักษาพระองค์กรมรบพิเศษที่สาม รักษาพระองค์ ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีเบอร์โทรศัพท์ไปสมัครได้ครับ ฟังดูน่ากลัว กองพันจู่โจมรักษาพระองค์ แล้วก็เป็นข่าวเล็กๆไม่ใช่ข่าวใหญ่พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ นี่ครับเดลินิวก็เอามาลงข่าว กองพันจู่โจมรักษาพระองค์เปิดสอบเป็นทหารกองประจำการหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นายรับสมัครจากทหารกองเกิน นะครับเป็นพลทหารนะ เป็นเป็นการรับโดยตรง ของสำนักพระราชวังเลยครับ โดย ชายอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า นะครับ ผมเช็คข้อมูลแล้วว่าการ การจัดกำลังทหารที่เรารู้อยู่แล้วว่ามีกองพลทหารราบ นะครับสามกรม กรมทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบเอ็ดและกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ด ที่อยู่ในบังคับบัญชาของวังของกษัตริย์โดยตรง นะครับที่โอนมาจากกองทัพบก แล้วยังมีหน่วยจู่โจมพิเศษอีก แหม ฟังดูแล้วก็รู้สึกว่า กษัตริย์เรานี่เขาจะจัดกองทัพไปรบกับใคร ก็ไม่แน่ใจ อันนี้เป็น เป็นกอง เรียกว่าอะไรเป็น เป็นกองพันจู่โจม ก็คือกรมรบ เอ่อ สงครามศูนย์สงครามพิเศษที่เรารู้จักในนามป่าหวายป่าหวายเนี่ยนะครับแต่เป็น เป็นลักษณะงานอันหนึ่งคือคือกรม ศูนย์สงครามพิเศษนะครับกรมที่เขาเรียกว่ากองพันจู่โจม เป็นงานปกติครับ ถ้าฟังดูอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงานปกติท่านก็คงไม่มีอะไรนะครับ ท่านก็ เมื่อท่านมีหน่วยทหารท่านชอบให้มีหน่วยทหารอยู่ในความบังคับบังคับบัญชาของท่าน ก็มีหน่วยงานต่างๆเหล่านี้อยู่แต่ว่าข่าวอย่างนี้เนี่ย ถ้าออกไปต่างประเทศมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ เป็นหน่วยจู่โจม ภาษาอังกฤษเขาเรียก King Guard นะครับหน่วยจู่โจมก็จะมีหลายๆหน่วยนะครับ แต่เรามาดูภาวะปกติอย่างนี้ มีการอบรมภาคพลเรือนครับ เป็นกลุ่มพลเรือน ผู้จงรักภักดี กลุ่มปกป้องใช้ชื่อว่ากลุ่มปกป้องสถาบัน จัดฝึกภาคสนามที่กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ ผมก็บอกท่านแล้วว่า กรมทหารราบที่หนึ่ง ที่สนามเป้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับที่สิบเอ็ด นี่กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ นี่รู้สึกจะเป็น เอ่อเอ่อหน่วยทหารอื่นนะครับ เป็นหน่วยในกองทัพบกเนี่ยแหละ มีการจัดอบรม กลุ่มพลเรือนครับ ถ้าจะเปรียบก็คล้ายๆลูกเสือชาวบ้านเมื่อก่อน ในสมัยสงครามเย็น นะครับ ปัจจุบันก็ คล้ายๆราษฎรจิตอาสาแต่เป็นราษฎรจิตอาสาแบบติดอาวุธ อันนี้เป็นพลเรือนนะครับไม่ใช่ทหาร แล้วถ้าเราอ่าน เนื้อความเราก็จะเห็นว่า มีลักษณะเชื่อมโยงกับวังใกล้ชิด นี่ข่าวจากประชาไทยนะครับ ชื่อกลุ่มนี้เรียก เขาเรียกว่ากลุ่มปกป้องสถาบันแต่เขามีชื่อกลุ่ม กลุ่มศรีสุริโยไทยซึ่งเป็นกลุ่มปกป้องสถาบันกษัตริย์ จัดอบรมภาคสนามที่กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ เพื่อเสริมสร้าง การเรียนรู้และระเบียบวินัย นะครับ มีรูปด้วยนะครับ เออเขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มจัดกิจกรรมฝึกอบรมภาคสนามสร้างเสริมระเบียบวินัย ประธานกลุ่มชื่อนายกวินชาตะวนิช และ รองเลขาธิการพรรคไทยภักดีเป็นยังไงครับ พรรคไทยภักดี นายคนนี้เป็นรองเลขาธิการพรรคไทยภักดีของ หมอวรงค์ด้วยนะ มีการโพสต์รูปภาพการฝึกอบรมภาคสนาม มีคลิปวิดีโอ แสดง ขณะเตรียมตัวกระโดดหอสูงมีเจ้าหน้าที่ในชุดทหารช่วยดูแลความปลอดภัย คลิปที่มีความ เอ่อ พูดง่าย อยู่บนหอสูงสามสิบสี่ฟุต เรื่องอย่างนี้ใครที่เกิดไม่ทันหรือโตทางความคิดไม่ทันย้อนหลังกลับไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้วหลังเหตุการณ์สิบสี่ตุลา ก็มีจัดอบรมภาคพลเรือนอย่างนี้ครับ หลายรุ่นครับหลายรุ่นโดยทหารจัดฝึกอบรมให้ แล้วสุดท้าย ก็ เป็นกองกำลังหนุนช่วยทหารตำรวจมาปราบนักศึกษามาสังหารนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์ แต่ผมไม่ได้บอกว่าอันนี้มันจะเหมือนกันทีเดียว แต่ว่าภาพที่เราเคยเห็นเนี่ย การเขาทำอย่างนี้ เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่กลุ่มสุริโยไทยชื่อกลุ่มกระทิงแดงกลุ่มค้างคาวดำกลุ่มค้างคาวอะไรเงี้ย ก็เอาคนวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับมาอบรมแล้วสุดท้าย คนที่มาอบรมอย่างนี้ ก็จะถูกบรรจุไปเป็นทหารต่อไปครับ ฝึกอาวุธ ใช้อาวุธมาสังหาร นักศึกษาได้ นี่คือรูปแบบการฝึกอบรมที่เขาเขาเปิดเผยออกมานะครับ ท่านจะเห็น มีการโดดร่มฝึกก็เหมือนฝึกทหารทุกอย่างครับแต่เป็นภาคพลเรือนเหมือนอาสาสมัคร นะครับมีฝึกยิงปืนฝึกการต่อสู้ ท่านจะเห็นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมบอกให้ท่านเห็นให้ให้ท่านดูนี่แหละครับ มันถึงบอกว่าเออ ใน ในโครงสร้างอย่างนี้ ถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมชื่อสุทินไปห้ามได้ไหม ท่านนิพัฒน์ทองเล็กซึ่งเป็นทีมงานของที่ แงทีมงานของท่านสุทินที่จะตั้งเข้ามา ไปขัดไปขวางได้ไหมไม่ได้ครับเขาถือว่าเป็นความรักชาติ แต่ว่าความรักชาติเมื่อเมื่อมีปัญหาขึ้น มีสถานการณ์ทางการเมืองรุนแรงขึ้นมาหรือถูกสร้างให้รุนแรงขึ้นมานี้ กลุ่มเหล่านี้ก็จะถูกใช้ไปในทิศทางตามคำสั่ง ของผู้ผู้นำของเขา และยิ่งพรรคไทยพรรคดีของเจ้าหมอวรงค์ด้วยก็เลยชัดเจน ผมถึงบอกว่ามันยังวางใจไม่ได้หรอกครับในโครงสร้างอย่างนี้ เพียงแต่ว่าวันนี้มีรัฐบาลพลเรือนนั้น ก็พอที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือไปสอดส่องหรือไป ดู ดูแลหรือเก็บข่าวออกมาได้ อันนี้ก็ถือว่าผมคิดว่าฝ่ายค้านก็ต้องรู้นะครับ แต่ว่าสื่อข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวใหญ่ มาดูอีกข่าวหนึ่งครับ ผลงานของคุณประยุทธ์ ซึ่ง มันมาสอดรับกับสิ่งที่ผมคุยกับท่านไป เมื่อวันจันทร์ จำได้นะครับนายประยุทธ์นี่คุยโตโอ้อวดเหลือเกินว่า รัฐบาลของแกนั้นไม่มีทุจริต แล้วก็ ให้ความเป็นธรรมกับประชาชน ผมเอา เอาบทวิจัยนะครับ ขององค์กรที่เรียกว่า Heritage Foundation ที่พูดคุยกับท่านไปแล้วเมื่อวันที่สี่กันยา ฝรั่งตบปาก ประยุทธ์ไม่ทุจริตศาลติดเบ็ด เกรดต่ำระดับโลก คือสถาบันศาลหรือกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ย ได้มีผลวิจัยออกมาว่าได้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ผมคุยกับท่านไปแล้วเมื่อวันจันทร์ วันนี้มีข่าวรองรับอีกครับ <laughs> ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้เกือบทุกฉบับ พูดถึงความอัปยศ ของรัฐบาลประยุทธ์ ถ้าอ่านข่าวเฉยๆท่านอาจจะไม่เข้าใจ พาดหัวเกือบทุกฉบับครับนี่มาจาก ข่าวสดเช้าวันนี้นะครับ อิทธิพลหนีคดีไปเขมร ในอิทธิพลนี้ก็คืออิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรมในรัฐบาลของคุณประยุทธ์ครับ ถูกออกหมายจับหนีแล้ว และที่สำคัญ คดีนี้สอบสวนกันมายาวนานเป็นสิบสิบปีครับ โดยปปช.มีข้อมูลหมดแล้วแต่ไม่ส่งฟ้องครับ เก็บดองไว้ นี่มาเอ่อ เอ่อมาเอ่อเดลินิวไปแล้วนี่ แนวหน้านะครับเห็นไหม อิทธิพลเพ่นหนีแล้วออกนอกประเทศ ตั้งแต่สามสิบสิงหาคม คุณอิทธิพลคุณปลื้มก็คือลูกชายของกำนันเปาะ พี่น้องตระกูลคุณปลื้ม ฐานใหญ่ ของนักการเมืองภาคตะวันออก ครั้งล่าสุดก่อนที่จะมาอยู่พรรคเพื่อไทย ปรากฏว่า คุณประยุทธ์รวบรวม นักการเมืองเพื่อจะมาเป็นฐานเสียงให้แกเป็นนายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ไปรวบรวมกลุ่ม คุณปลื้มนี้มาจากฝั่งตะวันออกโดยมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือ หัวหน้ากลุ่มใหญ่คือกำนันเปาะเนี่ย ที่ถูกดำเนินคดีแล้วหนีไปต่างประเทศเนี่ยนะครับ คดีเรื่องฆ่าคนตายเนี่ยนะ แล้ว แล้วก็ สุดท้ายก็กลับมาประเทศ โดยได้รับ การแลกเปลี่ยนคือ ไม่ต้องมาติดคุก นะครับ และกลุ่มคุณกลุ่มกลุ่มกำนันเปาะนี้ก็สนับสนุน มีสสก็สนับสนุน ประยุทธ์รวมทั้งไอ้เฮงด้วยนะสุชาติชมกลิ่นก็อยู่ในกลุ่มนี้แต่ตอนหลังมาแตกกัน ทีนี้ ก็ได้นายอิทธิพลนี้ก็ได้รับปูนบำเหน็จให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม แล้วปรากฏว่า นายอิทธิพลนี้ มีความผิด แต่ว่าปปช.ในฐานะเป็นนักการเมืองก็ต้องถูกสอบโดยปปช.เราพึ่งหวังว่าเราหวังว่าปปช.เป็นหน่วยงานพิเศษที่จะจัดการกับนักการเมือง แต่สุดท้ายซูเอียกับนักการเมืองถ้านักการเมืองนั้นอยู่ฝ่ายเดียวกัน นี่ไงกระบวนการยุติธรรมไทย นี่ไงในสมัยคุณประยุทธ์ ไทยโพสต์ลงข่าวกังขาปปช.พึ่งชี้มูลมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอิทธิพลคุณปลื้มก่อนคดีจะหมดอายุสิบกันยายนนี้ครับ ดองคดีจนกระทั่ง จนกระทั่งคดีจะขาดอายุความ นะครับ หมายจับอิทธิพล คุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีวัฒนธรรมอนุญาตสร้างคอนโดมิชอบ คดีหมดอายุความสิบกันยา วันที่คุณอิทธิพลก่อนจะมาเป็นรัฐมนตรีนั้นเป็นผู้ว่าการพัทยา แล้วก็ลงนามอนุมัติให้สร้างคอนโดใหญ่ริมหาด ผิดกฎหมาย ก็แน่นอนครับก็ต้องมีทุจริตก็ต้องมี การเซ็นผิดกฎหมายนี่ก็ต้องมีค่าตอบแทน ก็เป็นคดีอยู่ เมื่อมาอยู่ในพรรคของคุณประยุทธ์พรรคคนดีแล้ว ก็ไม่มีการดำเนินคดี ก็ดองคดีอยู่อย่างนั้นแหละครับก็มีการสอบสวนดองคดีมีตั้งคดีแล้วอะไรแล้วแต่ไม่จับกุมครับ ไม่ส่งฟ้องครับ จนกระทั่ง วันที่สามสิบ สิงหา ก็แน่นอน ก่อนที่จะถึงวันที่สามสิบสิงหาจะจะคงจำได้นะครับ พี่ชาย ของนายอิทธิพล ในสนธยาคุณปลื้มได้ยกทีมทั้งหมดมาอยู่พรรคเพื่อไทย แต่น้องชายไม่มาครับมีอยู่คนเดียว เราก็ไม่รู้เอ๊ะมันเพราะอะไรวะทำอะไรเขาไปไหนไปด้วยกันหมดนะครับกลุ่มทีมของเขานี่ ดังนั้นดูการเมืองเนี่ยบางทีมอง มองณเวลานั้นบางทีมองไม่เห็นครับว่าข้อเท็จจริงคืออะไร บางทีต้องใช้เวลาสักหน่อย มันถึงจะเห็นได้อย่างที่ผมบอกท่านแล้ว นายประยุทธ์ไปถวายสัตย์ทำไมไม่ยอมพูด ถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญ ทำให้เกิดข้อครหานินทาถึงกษัตริย์ ว่ากษัตริย์ไม่ต้องการให้มีการพูดถึงรัฐธรรมนูญไปคนละเรื่องละราวนี่นะฮะ วันนี้ก็เหมือนกัน เรามารู้ว่านาย ประยุทธ์ไม่ไม่ถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญเมื่อมาเปรียบเทียบกับคุณเศรษฐาถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญ ก็ไม่มีการบังคับ ว่าไม่ต้อง เอ่อ ให้พูดนอกเหนือจากรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่ครับ ฉันใดก็ฉันนั้น นายอิทธิพลคุณปลื้มทำไมไม่ย้ายพรรคอ๋อ อยู่กับประยุทธ์เพื่อจะได้รับการคุ้มครอง จาก ประยุทธ์ครับ ทำให้คดีไม่ดำเนินคดีสักทีเพราะพอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ มีการ โหวตแล้วเป็น เอ่อ เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แน่นอนเป็นเศรษฐาแล้วปปช.เพิ่งจะยื่นเรื่องไปที่ให้อัยการ แล้วอัยการก็รับเรื่องเพื่อจะส่งตัวฟ้องเมื่อวันที่สามกันยายน เห็นไหมครับ หมดอายุความสิบ กันยา วันที่สามส่งให้อัยการอัยการก็นัดหมายไปส่งตัวที่ศาลวันที่สี่ หนีแล้ว บินออกนอกประเทศ ก็ส่งตัวไม่ได้ โดยข้อกฎหมายเมื่อเอาตัวมาฟ้องไม่ได้ในเวลา ตามที่ ในเวลาอายุความซึ่งอายุความจะจบเมื่อวันที่สิบกันยา ก็เลย แน่นอนที่สุด นายอิทธิพล หนีไปแล้ว คดีก็จะขาดอายุความวันที่สิบกันยายนนี้เห็นเห็นอย่างนี้ครับ ดังนั้นสิ่งที่นายประยุทธ์ทำนี่แหละมันบอกชัดเจน ว่า นายประยุทธ์สมคบกันในการทำทุจริต นายอิทธิพลก็เลยไม่ออกผมถึงว่านักการเมืองนี่น้ำหูน้ำตาเล็ดหมดครับ เวลาจะล่ำลาประยุทธ์ว่าประยุทธ์นี่แหมมีบุญคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดีอย่างนั้นอย่างนี้ มึงมีผิดอะไรกูช่วยหมดนี่ครับนี่ไง เดินข่าววันนี้ก็ลงเกือบทุกฉบับไทยรัฐก็ลงบอกว่าสี่วันก่อนหมดอายุความเส้นทางอิทธิพลคุณปลื้มหวนคืนการเมืองได้หรือไม่ ก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็แน่นอนครับเมื่อไม่ถูกเมื่อไม่ถูกจำคุกก็ไม่ถูก ไม่ถูกจำกัดโดยกฎหมาย นี่ครับคุณอิทธิพลคุณปลื้ม แล้วไม่ใช่รายเดียวถ้าบอกรายเดียวอาจจะบังเอิญได้นะคุณสุนัย คนคนนี้อีกคนหนึ่งครับ <laughs> ไอ้เจ้าแลมโบ้ ในเสกสกล เจอคดีเหมือนกันครับ ปรากฏว่ายืนอยู่ข้างๆประยุทธ์ไปไหนก็ยืนอยู่ข้างประยุทธ์ตลอด ทำงานการเมืองรับใช้ประยุทธ์ แบบแทบจะเลียรองเท้าได้เลยนะครับ แล้วบารมีของนายประยุทธ์ โดยอิทธิพลของแก ก็ทำให้ตำรวจไม่กล้าจับนายเสกสกลครับ หมดอายุความเหมือนกันครับ จับส่งอัยการไม่ได้อ้างว่าหาตัวไม่เจอทั้งๆที่ยืนถ่ายรูปติดออกทีวีกับนายประยุทธ์ตลอดเวลา นี่เป็นข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกสอง นี่เหตุการณ์เมื่อ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเมื่อสามปีกว่าสี่ปีที่แล้วนะครับอัยการแจงยิบ เหตุฟ้องแลมโบ้อีสานไม่ทันจนคดีหมดอายุความ นี่ครับ นี่ Post Today นี่ไทย พี บี เอส เห็นไหม ดังนั้นไอเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับที่ ผมบอกว่า ผมเอารายงานผลของ เอ่อมูลนิธิ เอ่อ Heritage Foundation เนี่ยนะครับ ของอเมริกาที่เขาทำวิจัยว่า ประเทศไทยกระบวนการยุติธรรมสอบตก ก็เห็นชัดเจน ว่าวันนี้เราใช้ คนที่อ้างตัวเป็นคนดีจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ได้รับสิทธิพิเศษอย่างนี้ ใครก็ชอบทั้งนั้นครับ ใครก็ชอบทั้งนั้น แล้วเราก็เจอสิ่งเหล่านี้แล้ววันนี้ก็เห็นเชียร์ประยุทธ์กัน นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของ เอ่อนายอิทธิพลคุณปลื้ม หนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็ลงออกหมด ลงข่าวหมดครับนะฮะ ไม่ใช่เท่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ พิจารณา ใครก็บอกนายประยุทธ์มีผลงานก่อนจะล่ำลา ผู้สื่อข่าวนี่น้ำหูน้ำตาเล็ดคิดถึงกันใหญ่ ทั้งทั้งที่อายุทธ์ สร้างสถานการณ์ร่วมกับกปปส ก่อจลาจลปิดกรุงเทพแล้วนำไปสู่ ปูทางสู่การรัฐประหาร แล้วก็ใช้อำนาจถึงเก้าปี ในการปกครองบ้านเมืองจนเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็น เศรษฐกิจก็พังกระบวนการยุติธรรมก็พัง ปรากฏว่าการบริหาร ในเรื่องอื่นๆใช้เงินภาษีอากรของประชาชนที่ลงทุนแล้วไม่เป็นผล คงจะจำได้นะครับโครงการที่นาย ประยุทธ์ ไปเปิดศูนย์การค้าเปิดตลาด ชุมชนที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ แล้วก็พอเปิดเสร็จพอกลับมาก็ปิดไม่มีกิจการอะไรก็มีแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันต่อไปไม่มี คือการสร้างโดยใช้กลไกระบบราชการเนี่ย ไปดำเนินการโดยไม่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและไม่สอดคล้อง กับการตลาด ระบบราชการนี้ขอให้นายสั่งมาก็ทำตามนั้นแล้วยิ่งนายใช้อำนาจเผด็จการ ยิ่งต้องทำตามแล้วก็ฉาบหน้ากันด้วยเงินภาษีอากรของประชาชนแล้วก็เจ๊ง นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือการสร้างสนามบินเบตง ที่ผมเอาข่าวนี้มารายงานท่าน เพราะมันเป็นข่าวเก่า นะครับ เป็นข่าวเก่าเมื่อ เมื่อปี เมื่อปีที่แล้วสองปีมาแล้วครับ สร้างสนามบินเบตง ตาม ความเรียกร้องของสส อยากจะให้มีเปิดการท่องเที่ยวที่เบตงคนจะได้ไปเที่ยวเบตง ด้วยเงินงบประมาณ สองพัน กว่าล้าน พอสร้างเสร็จ เครื่องบินนกแอร์บินไปสามเดือนไม่มีผู้โดยสารครับ <laughs> ไม่มีผู้โดยสารก็เลยหยุดบิน สนามบินก็เลยร้าง ก็ใช้บริการปกติทั่วไปคือ ใช้เป็นที่ถ่ายรูปของนักท่องเที่ยว ไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาโดยเครื่องบินนะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาโดยรถยนต์นั่นแหละครับ ไม่รู้ไม่รู้จะเที่ยวไหนก็ไปถ่ายรูปกับที่สนามบิน แล้วก็บอกนี่คือเป็นความคุ้มค่าเพราะเป็นหน้าตาของจังหวัดเบตง เอ่ออำเภอเบตงเป็นหน้าตาของของจังหวัด ข่าวกรมประชาสัมพันธ์ก็ออก ข่าวนี้เป็นข่าวเมื่อสองปีที่แล้ว แต่วันนี้พอเปลี่ยนรัฐบาลปั๊บ มาแล้วครับข่าวกรมประชาสัมพันธ์ ประกาศข่าว ชาวเบตงวอนรัฐบาลใหม่ <laughs> เร่งดำเนินการเปิดเส้นทางการบินสู่สนามบินเบตงอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวอำเภอเบตงเผยว่าสายการบิน เอ่อ แลนดัสแอร์ไลน์ให้ความสนใจจะเปิดทำการบินเส้นทางหาดใหญ่เบตงในปีหน้าหลังมียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ข่าวนี้เป็นข่าวกรมประชาสัมพันธ์ที่ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์คือไอ้ไก่อูเด็กของไอ้ไอ้ยุทธที่ปราบปรามประชาชนเมื่อปีห้าสามเนี่ยที่มันตั้งปูนมาเบ็ดให้มาเป็นอธิบดี กรมประชาสัมพันธ์ ไม่มีใครลงข่าวเลยครับ ผมหยิบข่าวเล็กๆนี้มาเพื่อให้ท่านเห็นว่า นี่คือความเป็นจริง นะครับ ของเหตุการณ์ ในประเทศไทย ที่การบริหารจัดการโดยขุนนางใหญ่เป็นข้าราชการที่เราบอกว่าดีนักดีหนาที่มันโฆษณาเนี่ยแต่คนไม่เชื่อหรอกถ้าคนเชื่อนี่มันก็ได้คะแนนนำชนะการเลือกตั้งไปแล้ว ดังนั้นความสามารถของข้าราชการโดยเฉพาะทหารนี่ เราก็พิสูจน์มาหลายยุคหลายรุ่นแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะอายุ การรัฐประหารมันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วคนเหล่านั้นที่ขึ้นมาบริหารประเทศ โดยการได้รับอนุมัติจากกษัตริย์นั้น ก็ทำความเสียหายให้แก่บ้านเมืองมากมายโดยเฉพาะ คือการใช้งบประมาณที่ไม่คุ้มค่า ยังอีกเยอะครับ ที่ ที่ข่าวไม่ได้ลงเขาไม่ได้ตามข่าวเหล่านี้ ผมก็เลยอยากจะให้ท่านเห็นความเป็นจริงว่า นี่แหละครับ คือปัญหา ความเสียหาย ของระบบรัฐที่อาศัยกลไกระบบราชาธิปไตย แล้วก็ทำให้รัฐบาล พลเรือนไม่มีเสถียรภาพ ดังนั้น ตลอดระยะเวลาพัฒนามาเก้าสิบกว่าปีตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้านี้ เราจึงเจอปัญหาที่เราเราไม่ได้เห็น ไม่ได้มองให้ไม่ได้มองทะลุให้เห็นถึงความเสียหายในเชิงรูปธรรมของการใช้งบประมาณ ที่ ไม่ไม่เกิดดอกผล อย่าเพิ่งเข้าใจว่าเมื่อเป็นรัฐบาลเศรษฐาแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่มีนะ เพราะว่ากลไกพัฒนาหลักๆของเราเนี่ยยังอาศัยกลไกระบบราชการ ซึ่ง ทำงานรูทีนรายวัน กินข้าวร้อนนอนตื่นสาย ไม่ไม่ต้องรับผล ต่อเอ่อ ผลสำเร็จหรือไม่ผลสำเร็จ สนามบินเบตงก็ถูกจัดดำเนินการในกลไกระบบนี้ดังนั้นถ้าสนามบินเบตงมีกิจการดี ข้าราชการที่ทำเรื่องนี้ก็เงินเดือนเท่าเดิม ไม่ดีก็เงินเดือนเท่าเดิมนี่คือปัญหา การบริหาร ราช บริหารประเทศชาติโดยอาศัยกลไกระบบราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็เอาข่าว เล็กๆที่ไม่ได้ พาดหัวหน้าหนึ่งมารายงานท่านทราบก่อนและก็จบด้วย เรื่องของ นายอิทธิพลคุณปลื้ม เบื้องหน้าเบื้องหลัง และนี่คืออิทธิพลของเผด็จการประยุทธ์ครับ